สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับคุณธีระครับ
สวัสดีครับคุณกฤษณะ
วันนี้ก็มาพบกันเช้าวันจันทร์ที่ สิบสอง มกราคมปีใหม่นะครับ
ครับ
ก็ไปชมครับเมื่อเย็นย่ำค่ำวันศุกร์ที่ผ่านมา สาระสีสันบรรยากาศในงานจิตอาสาปาร์ตี้ปีที่สี่ครับคุณธีระครับ
ครับ
รวมพลคนจิตอาสาปีละหนคนกันเอง อารยสถาปัตย์ไทยสู่ประชาคมอาเซียนเพื่อร่วมกันทุกภาคส่วนนะครับในการช่วยกันขับเคลื่อนและพัฒนาอารยสถาปัตย์ของเมืองไทยให้ทุกพื้นที่ทั่วไทยสะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมโดดเด่นก้าวหน้าก้าวไกลในเวทีโลกและสู่ประชาคมอาเซียนนับจากนี้ไป
ครับ
นะครับเราก็จัดขึ้นมาเป็นประจำทุกปีนี่ก็ปีที่สี่ที่ล่าสุดนี้นะครับ
อืม
ที่ในภาพก็ท่านประธานเปิดงานของเราทุกปีนะครับคือท่านองคมนตรีพลเรือเอกชุมพลปัจจุสานนท์นะครับ นี่แหละครับท่านก็ใส่ชุดผ้าไหมไทยวิถีไทยสีเหลืองอร่ามตาเทิดพระเกียรติองค์ราชันศูนย์รวมใจของชาวไทยทุกหมู่เหล่านะครับ
อืม ถ้ามาทุกปีนะ
ทุกปีครับแล้วก็เอกลักษณ์ท่านชุมพลองคมนตรีนะครับคือก็ท่านมาก่อนนะครับคืองานเปิดเนี่ยหนึ่งทุ่มท่านก็มาเนี่ยประมาณสักทุ่มเอ่อหกโมงสี่สิบ หกโมงสี่สิบก็จะมาถึงก่อนประมาณยี่สิบนาที
อ๋อ เหรอ ฮะ
ขนาดวันศุกร์เนี่ยรถติดมากๆเลยนะครับ
ท่านมาก่อนเลย
คุณธีระครับผมขอกราบขออภัยหลายๆท่านนะครับมาถึงงานแล้วก็มากระซิบบอกผมว่าโอ้โหนี่ถ้าไม่รักกันจริงถ้าเกิดไม่ไม่ช่วยกันส่งเสริมอารยสถาปัตย์จริงเนี่ยคงไม่มาแล้ว
ครับ รถติดมากเหรอ
ติดคือโทษหลายท่านนั่งมอเตอร์ไซค์เข้ามา
เหรอฮะ
จากปากซอยงามดูพลีจากสาทรซอยหนึ่งเข้าสองทาง รถติดมากๆเพิ่งเห็นชัดๆว่าการจราจรกรุงเทพเนี่ยวิกฤตหนักมากครับ
อ๋อ อืม
มอเตอร์ไซค์ที่มาส่งแขกในงานหลายๆท่านเนี่ยบอกว่าวันนรกแตก <laughs> รถติดวันนรกแตกคือปกติก็ติดอยู่แล้วครับวันศุกร์ไงฮะ
เออ ครับ
แล้วอยู่ไกลใจกลางเมือง
นี่ติดเข้าไปใหญ่อีก
ประกอบกับวันที่เก้าอย่างที่ผมบอกครับมีหลายงานจัดงานมงคลกันเยอะมาก
โอ้โห
ซอยงามดูพลีนี่สามงานนะครับสมาคมธรรมศาสตร์มีงานแต่งงานแล้วงานผมข้างใน
เหรอ
มาปลายซอยสุดแล้วที่โรงแรมรอบนอกมีหมดเลยครับ
โอ้โห
แต่ก็ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งครับสำหรับทุกท่านแล้วก็ประธานร่วมครับนี่ฮะผู้แทนท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
นี่ เออ
ท่านก็มอบหมายให้พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มาเป็นประธานร่วมเปิดงานครั้งสำคัญของการรณรงค์ส่งเสริม อารยสถาปัตย์ในครั้งนี้
ครับ
จิตอาสาปาร์ตี้ปีที่สี่นี่ครับท่านก็มาทันเวลาเฉียดฉิวพอดีครับ
อ๋อฮะ
ฝ่าจราจรติดขัดผมเข้าใจว่าผมลืมถามคงขี่มอเตอร์ไซค์มาเหมือนกันครับ คงซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มาเอาจริงฮะ
อาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์ตำรวจ
เออมอเตอร์ไซค์ตำรวจถูกต้องถูกต้องเพราะว่าไอ้วันศุกร์นี่นะครับถ้าหากว่ามาหกโมงเย็นออกจากออฟฟิศนะมาถึงสามทุ่มเลยครับ
<laughs> ฮะ เฮ้ย
ถึงสามทุ่มใช่ครับท่านหลังสุดเนี่ย ท่านชวนหลีกภัยครับท่านโทรศัพท์มาหาผมตอนสี่เกือบสี่ทุ่มแล้ว
ว่า
บอกขออภัยครับผมยังอยู่แถวโรงแรมแถวๆสุขุมวิทอยู่เลยครับไปงานแต่ง
โอ
ท่านเป็นประธานงานแต่งจะมางานผมต่อที่กจะมาทันไงกะจะออกทั้งสองทุ่มมาถึงงานสักสามทุ่มเลยสุดปรากฏว่าสามทุ่มกว่าๆยังอยู่แถวหน้าโรงแรมอยู่เลยครับ
้ เออ โอ้
ก็ก็เนี่ยฮะขออภัยด้วยเลยครับผมก็แม่
ฮะ
ไปเลือกวันศุกร์พอดีนะครับนี่ฮะดรสุเมธตันติเวชกุลเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาท่านก็มาเป็นเกียรติเป็นกำลังใจกับเราทุกปีเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็อยู่เป็นขวัญกำลังใจเนี่ยฮะนี่ครับ คุณหนูนาครับ
มาด้วย
คุณกัญจนาศิลปะอาชานะครับตอนนี้ไปทำเรื่องช้างนะครับเนี่ยก็มากันหลายภาคส่วนนี่อาจารย์สุรพลนิติไกรพจน์กรุงเทพธนาคมเพราะว่าปีนี้เราก็มีการมอบป้ายประกาศเกียรติคุณนะครับ
ฮะฮะ อืม ครับ
อารยสถาปัตย์แห่งปีเนี่ยทั้งหมดเนี่ยห้าสิบสี่ป้ายรางวัลนะครับ
อืม
ทั้งประเภทสถานที่อารยสถาปัตย์นี่ดรประจินเอี่ยมลำเนา
มาด้วย
อันนี้ประธานที่ปรึกษาใหญ่ผมเลยครับไม่มาไม่ได้ครับมาทุกปีเลยครับ
<laughs>
ปีหนึ่งถึงปีสี่ครับ แล้วต้องขึ้นมาขึ้น
เมื่อกี้ท่าน
มามอบป้ายประกาศเป็นขวัญกำลังใจกับทูตเราด้วย
เมื่อกี้มีท่านรองโฆษกด้วยฮะท่านสรรเสริญแก้วกำเนิด
ใช่ครับพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดก็มาครับนี่ฮะคณะวพน
อ๋อ
นำโดยคุณวิเชษฐ์เกษมทองศรีอดีตรัฐมนตรีและที่ขาดไม่ได้ครับสีสันบรรยากาศในงานป๋อมบอยไทยครับ
มาทุกปีเหมือนกัน
มาทุกปีครับต้องมาสร้างวิถีไทยจิตวิญญาณไทยใช่ครับนี่นะครับมาด้วยพลังจิตอาสาจริงๆนะครับนี่นะครับนี่ดรขวัญฤดีก็เป็นกำลังหลักของเราอ่ะไปฟังเสียงนะครับว่าท่านประธานเปิดงานทั้งสองท่าน
เล่นให้ฟรี
ท่านองคมนตรีพลเอกชุมพลปัจจุสานนท์และท่านผู้แทนนายกพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วจะมีข้อความสารใดส่งถึงบรรดาเครือข่ายมวลมหามิตรจิตอาสา ในการรณรงค์ส่งเสริมอารยสถาปัตย์นี่ครับพี่ไอศักดิ์เราขาดไม่ได้ครับ
มาด้วยโอ้โห
ต้องมาทุกปีครับบอสใหญ่ของเราของเนชั่นทีวีดิจิตอลอ่ะเชิญฟังเสียงสักนิดนะครับ
ฮะ ฮะ
งานนี้เป็นการรวมพลังความรักความสามัคคีของบุคคล คณะบุคคล และองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ที่มีจิตอาสาในการร่วมกันรณรงค์ขับเคลื่อน และพัฒนาอารยสถาปัตย์ของเมืองไทย ให้มีความโดดเด่นก้าวไกลในเวทีโลก และประชาคมอาเซียนนับจากนี้ไป
อืม
นั่นแหละครับก็เป็นบางช่วงบางตอนนะครับเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้มาติดตามชมกันต่อว่าสาระคุณค่าโดยเฉพาะการประกาศเกียรติคุณยกย่อง
ครับ
สถานที่อารยสถาปัตย์แห่งปี
สิบที่
สิบที่องค์กรบุคคลจิตอาสามากมายหลากหลายนะครับพรุ่งนี้มาชมกันต่อนะครับคุณธิดาครับ
อืม ครับ ครับเอาละฮะวันนี้เวลาหมดซะแล้วนะฮะกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ